สวัสดีจ้า วันนี้สาวอยู่พาเพื่อนไปทานชาบูกันจ้า ไปกันเลย ก่อนอื่นก็ต้องไปแจ้งน้องพนักงานหน้าร้านก่อนนะคะ ว่าเรามากี่ท่านจองกี่โต๊ะนะคะ จากนั้นน้องพนักงานก็จะพาเราไปที่โต๊ะค่ะ อันดับแรกสาวอยู่ทำเลยนะ หลังจากได้โต๊ะก็จะเดินไปที่นี่เลยค่ะ ตรงนี้เลยมุมข้าวปั้นซูชิของเราเลือกได้ไม่อั้นจุกๆจ้า มีทุกเมนูให้เราเลือกนะคะเพื่อน มีทุกอย่างอาทิเช่น กุ้งเทมปุระ ปลาซาบะ เกี๊ยวซ่าค่ะ มีผลไม้ มี fruit salad และของทานเล่นอีกหลายอย่างจ้ะเพื่อนๆจ๋าวนมาที่มุมซูชิของเราค่ะสาวอยู่จะไปเลือกของทานแล้วนะคะ นี่ค่ะ ปูอัดสาหร่าย กิมจิ บอกเลยว่าสาวอยู่ชอบกิมจิร้านนี้มากๆเพื่อนไปจ้ะไปตักเลือกกันว่าจะทานอะไร ของโปรดสาวอยู่นี่จ้ะตักไปจุกๆค่ะ ตักไปเบาๆก่อนนะคะ เอาแค่อย่างละ สามสี่ คำก็พอ เดี๋ยวจะไม่เหลือท้องให้น้องชาบูเขาไปจ้า ไปเลือกของลงหม้อน้องชาบูกันนี่เลย น้องๆเขาจะมาตามสายพานนะคะเพื่อนจ๋าเลือกได้เลยว่าจะทานอะไรบ้าง ส่วนบ้านสาวอิ๋วนะคะ ชอบทานเนื้อค่ะ ทางร้านก็เคลมว่าเป็นเนื้อออสเตรเลียนะคะเพื่อนจ๋าสั่งมาจุกๆก็ได้จ้ะวันนี้คนไม่เยอะค่ะ สายพานที่ลำเลียงอาหารมานะคะเพื่อนจ๋าจะมีทุกๆเมนูค่ะ สามารถหยิบจับได้เลย แต่ถ้าใครไม่อยากรอนะคะ สามารถสั่งน้องๆเขาได้ค่ะ สั่งทีละเท่าไหร่ก็ไม่อั้นจันเพื่อนจ๋านี่เนื้ออ๋อชามแรกของสาวอิ๋วค่ะ นี่นี่นี่ไหลมาอีกแล้วค่ะ หยิบจับกันได้เลยตามสะดวกในสายพาน สามารถหยิบได้เลยนะคะเพื่อนจ๋านี่มันน่าทานมากๆ มีมันแทรกแบบนี้บอกเลยว่าจุ่มนิดๆหน่อยๆนะอร่อยมากนี่เพื่อนๆดูสิคะว่าเนื้อเขาน่าทานจริงๆนะไม่ได้อวยเลย ไปเมื่อไหร่ไม่พลาดสักครั้งค่ะ สิ่งที่ทานเยอะที่สุดก็คือเนื้อนี่แหละค่ะ เนื้อออสนี่แหละของแซ่บของนัวสำหรับครอบครัวของสาวอิ๋วเลยจันเพื่อนจ๋าจุ่มจุ่มจิ้มจิ้มจุ่มจุ่มจิ้มจิ้มไปไม่รู้กี่หม้อต่อกี่หม้อไม่รู้ว่ากี่ถาดต่อกี่ถาดเพื่อนจ๋านี่นี่กุ้งสาวอิ๋วสั่งมาทีละสิบยี่สิบเลยนะเพื่อนจ๋าจะได้ไม่ต้องรอบนสายพานค่ะ เพราะเวลาสายพานมานะเขาจะมีมาแค่ สามถึงสี่ ตัวค่ะ ถ้าใครไม่อยากรอมาทานหมดเลยแน่เหมือนสาวอิ๋วก็จัดเลยจันเพื่อนจ๋าเติมน้ำซุปไปอีกรอบค่ะ หลังจากนั้นก็หยิบเนื้อมาเรื่อยๆเรื่อยๆเลยค่ะสาวอิ๋วก็ไม่ได้ทานแค่เนื้อนะคะ ก็จะทานทั้งแมงกระพรุนกุ้ง หอย ปลาแซลมอนหมูสไลด์หมูเด้งค่ะ มีให้เลือกเยอะมากๆเพื่อนๆจ๋าเขาจะมีเมนูใหม่ๆอัปเดต สามารถเข้าไปดูเว็บไซต์เขาก่อนได้จันเพื่อนจ๋านี่ดูสิเนื้อน่าทานมากๆ นี่พยายามให้เพื่อนๆเห็นนะคะ ว่าเนื้อเขาน่าทานจริงๆ เป็นคนชอบทานเนื้อ เวลาที่เราเห็นแล้วมันทานแล้วอร่อยจริงๆ ก็อยากจะแชร์ บอกต่อเพื่อนๆที่ชอบทานเนื้อเหมือนกัน เป็นสายเนื้อลองไปทานดูนะคะเพื่อนจ๋าดูสิ มันเขาจะแทรกอยู่ข้างในจานเพื่อนจ๋าเนื้อชามนี้เพื่อนๆเห็นสาวอยู่ไม่แน่ใจว่าเป็นชามที่เท่าไหร่ คือทานแบบไม่ได้นับเลยเพื่อนๆจ๋าน้ำซุปที่เราเลือกวันนี้ก็จะเป็นน้ำใสแล้วก็น้ำดำค่ะ สามารถสั่งเป็นต้มยำก็ได้นะคะเพื่อนจ๋าแล้วแต่ความชอบค่ะ สามารถสั่งได้สองน้ำค่ะ เพราะว่าหม้อนึงเขาจะแบ่งเป็นสองฝั่งค่ะเพื่อนจ๋าไม่ต้องกังวลเมื่อไปหลายคนก็สามารถสั่งได้ค่ะชามนี้เป็นชามสุดท้ายของวันนี้ค่ะ เพราะว่าทานไปอิ่มจุกๆมากๆจ้ะเพื่อนจ๋า อีกหนึ่งมุมที่ไม่ได้รีวิวก็คือมุมของน้ำดื่ม แล้วก็มุมของไอศครีมนะคะเพื่อนจ๋าสามารถเติมได้ไม่อั้นค่ะ ไม่ว่าจะเป็นไอศครีมหรือน้ำดื่มเขาจะมีให้เราเลือกเยอะมากๆจ้ะเพื่อนจ๋าไม่ต้องกังวลนะคะ ว่าใครชอบทานน้ำอะไรนี่น้ำซุปที่เราทานไปทั้งหมดชั่วโมงครึ่งบอกเลยอร่อยมากเกลี้ยงทุกจาน